เขาเซ็ตตบมือหน่อยเย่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 นะฮะ ทันทีที่รถออกนะฮะเดี๋ยวเราจะแวะฉี่ข้างซ้ายกันก่อนเอายังใช่ไหม นะฮะ
ขอย่อยก่อนขอย่อยก่อน
ใครยังไม่ได้ข้าวครับ ใครยังไม่ได้ข้าวครับ โอ้ยเป็นไงครับ เป็นไงล่ะ ไอ้เคลียร์ดิแฟนคลับข้างหลังนะแฟนคลับ เขาบอกว่าไม่ได้ข้าวได้ราดหน้า ฮะเฮ้ยอย่าจะโมโหทำไมวะ จะโมโหทำไม ได้ครบทุกคนแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับครับสู่เกาะ Elephant นะฮะ Elephant Island นะฮะ นับย้อนหลังกันไปครับประมาณ7ชั่วโมง <laughs> นะฮะอาจจะนานหน่อยแต่รับรองครับความสุขเปี่ยมล้นอยู่ที่นู่น
เราจะรู้สึกว่ากินกินกินแล้วขี้ขี้แล้วกินกินแล้ว
ไอ้บ้าเขากินข้าวอยู่ เขากินข้าวอยู่พูดเรื่องขี้ดิแม่ นะฮะ แต่แฟนคลับพี่อาจจะชอบกัน นะฮะพูดเรื่องขี้ยิ่งสาวใหญ่เลย <laughs> นะฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับก่อนอื่นสวัสดีแฟนคลับน้องซานิสุดสวยด้วยนะฮะ ศิลปินหน้าตาเป็นยังไง แฟนคลับก็จะหน้าตาเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะฮะน่ารักนะ เฮ้ย <laughs> ดีดีนะฮะ
ลืมที่ทำให้เตือนหนูลืม
ดีครับดีนะฮะก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้คลุกคลีนะฮะกับแฟนคลับน้องๆซานิครั้งแรกนะฮะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ไม่มีใครจะคุยกับเราเลย
ฮะ สำหรับทริปทัวร์นี้เขามีได้แจ้งบอกไว้ก่อนไหมครับว่าให้เอาบิกินี่มากันทุกคนนะฮะ
จริงๆค่ะ
บอกไหมฮะ นะฮะโอ้โหคุณแม่โผล่มาแล้วเอามาแล้วเอามาแล้ว
ใส่สองชิ้นค่ะแว่นตากับรองเท้า
<laughs> น้องซานิบอกให้ใส่2ชิ้นแค่แว่นตากับรองเท้าแค่นั้น นะฮะ เรามุ่งหน้าขึ้นทางด่วนกันเรียบร้อยนะฮะเราจะ ดิ่งตรงกันไปจังหวัดตราดใช่ไหม
ได้
จังหวัดตราด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินข้าวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวค่อยขอน้ำ
7 ชั่วโมงเราจะทำอะไรกันดีฮะ ซานินึกออกไหม นอนก่อนไหม ช่วงแรกเรานอนก่อนไหม
ตื่นขึ้นมาแล้วกิน
กินแล้วก็นอน
หลังจากกินแล้วก็เยี่ยว แล้วก็กลับมา ตื่นมาก็กินใหม่เราจะรู้สึกว่าถามว่าทำไมเราถึงต้องเดินทางทั้งหมด3วัน2คืนเพราะว่าเราเดินทางไปแล้ว1วัน
สรุปเราจะอยู่กันที่นู่นแค่2 วัน
2 วัน 2 วัน
วันเดียว
วันเดียววันครึ่งวันครึ่งวันครึ่งไม่ถึงด้วยวันเดียวแล้วเราก็เดินทางกลับ
เลย
นี่ตกลงทริปแกหรือเปล่าเนี่ย ฮะใครบังคับแกมาหรือเปล่าเนี่ย การความสุขมันย่อมมีความลำบากยากเข็นมาก่อน
มันนานขนาดนี้เลยเหรอมันต้องนานขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็คล้ายๆกับ เวลาไม่รู้นะแก้ตัวไม่ออกเลย แล้วจะเปิดแอคโคทำไมนะข้างล่าง คนผิดมักไม่แก้ตัวนะฮะ นั่นไง
อะไรอ่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะทำให้ นักท่องเที่ยวทุกท่านได้เห็นทัศนียภาพของกรุงเทพ นะฮะ ใช่ฮะเคยเห็นหรือเปล่ารถติดกันขนาดนี้บ้าหรือเปล่ายังไม่เคยเห็นกันสิ เราจะมุ่งหน้าไปทางพระราม2นะฮะ
พระราม2ไปไหน
นี่ไงมันออกบางโคไงเซ็นทรัลพระราม2ไง ที่ผ่านตี 10อ่ะ
เราจะไป
ทำไมอ่ะ
ไปไหน
ผิดอะไรตรงไหนอ่ะ
จะไปไหน
อุ้ยบ้านนอกนะบอกผ่านตี 10
เคยไปออกเว้ยออกบ่อย
ที่ตรงนั้นได้จำแต่ศัตรูเขาได้ว่างั้น
ใช่อะไรนะไอพิธีกรคุณไตรภพใช่ไหมล่ะ
วิทยาวัฒน์
เป็นไงล่ะ นั่นไงยังมาเล่นกันอีกคุณปัญญา
โหติดสนิท
สงสัยต้องเพิ่ม2 ชั่วโมง สงสัยจะเป็น9 ข้าวนี่เก็บไปกินกลางวันด้วยนะ
เย็นด้วย
เก็บไปกินกลางวันด้วยนะ
เดี๋ยวเหมือนนอร์เวย์พี่จิ๋ว
ใช่
ข้าวเที่ยงปลาไปบ่าย 3
เก็บไปด้วยนะกักไว้ครึ่งนึงนะ
เก็บก่อนดีกว่า